หมดเลยนะเจ็ดไม้
หมดเลยเจ็ดไม้
เฮ้ยไอปิ๊ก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 
ไอปิ๊กตก
ไอปิ๊กเก็บหน่อยเก็บไอปิ๊กคนนึง
ก็สวัสดีด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมสองนะครับผมจะมารับคนเข้ากิล Legend นั่นเองครับโดยเมื่อวานนะครับเราก็ได้ทำกิจกรรมรับน้องกันไปนะครับโดยการหักไม้บอสทั้งหมด สองร้อย ไม้นะครับเพื่อเอามาเป็นการเก็บเลเวลในกิลนะครับในช่วงไบฟอสที่มันพังอยู่ตอนนี้รวมไปถึงการเอาทรัพยากรของบอสเนี่ยมาใช้หมุนเวียนกันในกิลนั่นเองนะครับโดยใครอยากได้อะไรก็บอกเลยครับเพราะว่ามันตกมาเยอะมากเลยทีเดียวแล้วเดี๋ยวผมจะตัดภาพบางส่วนนะครับเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับว่า สองร้อย ไม้บอสของเราเมื่อวานเนี่ยได้อะไรกันบ้างโอเคเดี๋ยวเรามาฟังเกณฑ์การรับคนกันก่อนดีกว่านะครับโดยกิจกรรม สองร้อย ไม้บอสนะครับสนับสนุนโดยหัวหน้ากิลของเรานะครับป๊อกลีนั่นเองโอเคเรามาฟังเกณฑ์การรับคนกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับเกณฑ์การรับคนยังคงเหมือนเมื่อวานนะครับคือโคตรจะลำเอียงนะครับไม่มีความตรงอะไรอยู่เลยนะครับคือเป็นผู้หญิงนะครับและ on Discord ได้เปิดไมค์ได้นะครับรับหมดนะครับเลเวลอะไรก็ตามนะครับรับหมดเลยนะครับอาชีพอะไรก็ได้นะไม่มีเกณฑ์ใดๆทั้งนั้นนะครับขอแค่เป็นผู้หญิงและ on Discord เปิดไมค์พอครับ ถ้าคุณยังคิดว่าเราลำเอียงเราก็ยอมรับว่าเราลำเอียงจริงๆนะครับซึ่งตอนนี้ผู้หญิงกิลเรามีประมาณ ห้าถึงหก คนแล้วนะครับและมีคนที่ เอฟ ซี เยอะมากๆคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Holy Tiffany นะครับคือเจ๊เรียวของเรานั่นเองนะครับคนนี้เสน่ห์แรงมากๆนะครับแค่ได้ยินเสียงก็เคลิ้มกันไปหมดละ
สุดยอด
นะครับเรามาต่อกันเลยดีกว่านอกเรื่องไปเยอะแล้วนะครับก็คืออย่างอาชีพพิเศษที่รับเราก็ไม่จำกัดเลเวลเหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นซอบาดแดนนะครับแล้วก็ mechanic รวมไปถึงอาชีพชูล่าด้วยนะครับส่วนอาชีพอื่นๆนะครับเราจะเริ่มรับที่เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับเนื่องจากว่าเราอาจจะจำเป็นต้องคัดคนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเรามีการแจกของให้ไงให้ยืมให้ใช้อะไรอย่างเงี้ยมีบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็ของปั๊มนะครับที่มีแจกให้เรื่อยๆนะครับเราจึงต้องการเลเวลที่สูงนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเลเวลน้อยเลือดมันไม่พอเนี่ยเข้าไปก็ได้ปั๊มน้อยนั่นเองครับ อารมณ์ไปถึงการที่ใครนะครับอยากจะเข้ามาเพื่อเก็บเลเวลเดิน quest ต่างๆนะครับก็ให้เข้ามาคุยกันก่อนนะเพราะว่าบางทีอ่ะเรามีปาร์ตี้รองรับไม่เพียงพอนะครับเนื่องจากเลเวลที่มันอาจจะห่างกันเกินไปนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็ค้างที่เลเวลเท่านี้มาประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจครับก็ไปเดินป้าย quest กันแต่ผมก็ไม่ได้ไปนะแต่ในสถานการณ์ที่ไบฟอสมันพังอย่างนี้นะครับกิจกรรมเมื่อวานสองร้อยไม้บอสเนี่ยคือได้เรตติ้งที่ดีมากๆนะครับทุกคน happy level พุ่งกระฉูดนะครับเราก็เลยคิดว่าถ้าวันนี้มีคนเข้ามาในกิลเราอีกนะครับเราจะจัดกิจกรรมสองร้อยไม้บอสอีกนะครับยังไงก็ลองไปดูภาพเล็กน้อยนะครับที่เราตัดมาให้นิดหน่อยนะครับเป็นภาพกิจกรรมของเราแล้วกันนะครับแล้วก็ยังไงถ้าใครอยากจะเข้ากิลก็ทักมาได้เลยนะครับยังไงก็ inbox ว่างนะทักมาได้รัวๆเลยนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ไว้เจอกันตอน guild war ตอนเย็นนะครับเจอกันก็ทักทายกันได้นะครับผมไม่กัดบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ไม่ติดบาง
อ๋อไอ้เหี้ยลุงพ่นไม่ได้นี่หว่า
ทำไมผมไม่ได้
เรียบร้อย
เรียบร้อยรองเท้ามาครับมาเก็บหน่อยครับ
เฮดเฮดเกียร์เฮดเกียร์
โอเคครับเก็บเก็บของด้วยครับ
พร้อมรับ
ไปไป
แม่ง
อะไร
ตั้งแล้วเนี่ย
ทำไมเปิดได้ของหรู
ได้เอ็มกับเขาแล้วนะ
ไปที่สองไปที่สอง
เขากลางขา
แต่กลางขานะกลางขา
มีกลางขาด้วย
เออ
เฮ้ยผมผมไม่เอากี่หมดครับ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ได้ของแรกแล้วนะ
เก็บของเก็บของ
หักสองอันพร้อมกันได้เป็นสิบสอง
ไอ้เหี้ยแม่งอ่ะเด้อกูกดเยอะอีกการนี้โทษที
แต่เพราะโดนที่สเปลสายขาดทุบทุบสะท้อนไปเหี้ยโดนเจาะเจาะแล้ว
มันเข้าดงมันเข้าดง
เออความท้าทายหน่อย
ฮาเปอร์ค่ะ
วายังไม่ตายนะครับวายังไม่ตาย
ชุดสป๊อกแล้วชุดสป๊อก
เหี้ยอะไรฟอกู
วาตายแล้ว
เอสทีบาทจะหมดนะครับวางต้นไม้ที
เอ้าตาย
โดนอะไรวะ
อะไรวะ
เบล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 
ไปแล้ว
ก็ว่าอะไร
หลับหลับ
โดนหลับ
เก็บบูบคนนึงเก็บบูบคนนึงเดี๋ยวหาย
โอ้ยเรียบร้อยไม่ทัน
เออ
กันบ้างเออยิบ
ว้าวว้าวว้าว
เอาอ้าว
เอาเวลแชมป์
ผมแทงให้อยู่นะ
เท้าว่าเอา
เก็บเท้าก่อนเก็บเท้า
แชมป์แชมป์เดินเดิน
หมดเลยนะเจ็ดไม้โห
ใจใจ
หมดเลย
เย็น
เฮ้ยไอปิ๊ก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 
ไอ้ปิ๊กตุ๊ก
เก็บลอยเก็บไอปิ๊กคนนึง
ไอ้ที่อะไร